ถ้าเกิดว่าคิ้วเราสวยเนี่ยหน้าเราก็จะสวยเรื่องคิ้วเนี่ยต้อง ANASTASIA จริงๆค่ะก็คือไม่เคยผิดหวังเลยทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมลและรายการสวยศาสตร์อีกเช่นเดิมสำหรับวันนี้นะคะ เมลจะพาสาวๆทุกคนเนี่ยมาดูเทคนิคการออกแบบทรงคิ้วที่เรียกได้ว่าสวยเลิศแล้วก็สุดปังมากทุกคน จะคิ้วบางคิ้วหนาไม่มีคิ้วเนี่ยก็สามารถทำได้หมดเลย พูดมาซะขนาดนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปร้านไหน แน่นอนวันนี้เมลอยู่ที่ ANASTASIA สาขาเอ็มคอเทียนะคะ แอบบอกนิดนึงนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เมลทำคิ้วอยู่แล้วเป็นประจำจะบอกว่าเขาเนี่ยสามารถทำออกมาได้เป๊ะปังอลังการจริงๆทุกคน เนื่องจากว่าเขา rebrand นะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้วงเคล็ดลับความงามนี้กัน ตามไปดูข้างในกันเลยค่ะไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ถ้าเกิดใครมาทำคิ้วที่นี่นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยเขามีมาตรการนะคะ ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างนะคะ ปลอดภัยหายห่วง โอเคค่ะ เราก็อยู่ในห้องทำคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กิ่งคะเมลแอบเห็นว่ามีเปลี่ยนชื่อใช่ไหมคะจากอนาตาเซียเป็น
ค่ะ ใช่
ANASTASIA MIARAY ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะเป็นการ
มา
rebranding ใหม่นะคะปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการบริการเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Product Line ใหม่นะคะขั้นตอนการทำที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวัดความยาวของคิ้วการวัดความหนาของคิ้วแต่หัวใจหลักเลยก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ดูในเรื่องของ
อืม อืม อืม
Face Balance เน้นในเรื่องของความชอบส่วนตัวด้วยเป็นคิ้วที่เหมาะเฉพาะในแต่ละบุคคล
ถามเผื่อสาวๆคิ้วบางแล้วกันว่าสามารถมาทำได้ด้วยไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะเพราะว่ามีลูกค้าที่คิ้วบางที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ
อืม อืมใช่แว็กได้ไหม
สามารถทำได้นะคะ พอเราแว็กขนส่วนเกินออกเนี่ย
อืม
ทรงคิ้วของเขาก็จะดูชัดขึ้น
ค่ะ ก็คำถามสุดท้ายแล้วเมลมีคิ้วที่สูงต่ำไม่เท่ากัน
ค่ะ
มันสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างคะ
อันนี้เดี๋ยวตอนที่พี่ทำการวิเคราะห์คิ้วก็เดี๋ยวจะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โครงสร้างกระดูกคิ้วกันก่อนนะคะจริงๆมันเป็นธรรมชาตินะที่คิ้วคนเราสองข้างมีความต่างกันเนื่องจากโครงสร้างกระดูกด้านขวาเนี่ยมีความชันมากกว่า
นะ อืม ค่ะ
ด้านซ้ายมีความชันน้อยกว่า
อืม
คือเวลาเราพูดคุยยักคิ้วนะคะ กล้ามเนื้อข้างนี้จะค่อนข้างชัดนะคะ ด้านขวาเนี่ยมันก็เลยเหมือนส่งผลให้คิ้วด้านขวาของน้องเมลเนี่ยสูงขึ้นไปนะแต่ว่าเส้นขนเนี่ยเป็นคนที่เส้นขนเรียงสวยอยู่แล้วนะคะอันนี้อาจจะต้องใช้เป็น
ค่ะ อืมเหมือน ค่ะค่ะ
pencil นะคะเพื่อที่จะเพิ่มเส้นขนให้ดูมีความยาวที่ใกล้เคียงกันค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกำหนดตำแหน่งคิ้วนะคะ เดี๋ยวคุณเมลดูกระจกไปพร้อมกันเลยนะคะหัวคิ้วนะคะ
ได้เลย
เราจะใช้นิ้วสัมผัสจากบริเวณสันจมูก หัวคิ้วก็คือจะอยู่ประมาณตรงนี้ ต่อไปหางคิ้วก็คือมุมริมฝีปากด้านบนผ่านหางตาด้านใน โหนกคิ้วก็คือใช้นิ้วลูบตามแนวกระดูกตรงช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณเมลก็จะเป็นการออกแบบคิ้วนะคะ ในกรอบสีดำเนี่ยจะทำการเก็บไว้ นอกกรอบจะทำการแว็กซ์ออก เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการ save ผิวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แว็กซ์สัมผัสกับผิวเราโดยตรงนะคะ ป้องกันอาการระคายเคือง
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่เขาก็จะเก็บรายละเอียดด้วยการใช้แหนบดึงขนที่เป็นส่วนเกินทีละเส้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าละเอียดมากได้ค่ะ
ไม่ไหวบอกได้นะคะ
ได้ไม่ได้เจ็บแต่ว่าแค่แบบเหมือนตอนพี่เขาดึงกรึ๊บเราก็จะตกใจนิดนึง feeling เหมือนแบบ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมความสวยอย่างอื่นเจ็บกว่า อันนี้คือโอเค
ค่อยๆซอยให้เส้นขนเรียงตัว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการดูแลผิวด้วยการมาร์กสาหร่ายนะคะ จะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว ลดอาการระคายเคืองผิว แล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยนะคะ อ๋ออาการแดงดีขึ้นเลย ผลิตภัณฑ์แบบใหม่ก็คือจะออกแบบมาเพื่อคุณลูกค้าที่แบบมีปัญหาในเรื่องคิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตกเส้นขนไม่เท่ากันไรขนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะตอบโจทย์เนี่ยได้หมดเลย
เรียกได้ว่า ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัว packaging คือตัว product ก็พัฒนาให้เข้ากับคิ้วมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ พี่จะใช้ highlighter นะ สร้างกรอบรอบๆคิ้วนะคะ เวลาที่เราลง powder หรือว่าดินสอ มันก็จะทำให้เราเห็นแนวในการเติมแล้ว ช่วงหางคิ้วนะคะ ใช้สีเข้มไปเลยค่ะ texture เขาจะเป็นเนื้อแบบฟุ้งมากๆเลย คิ้วมันก็จะเป็นไรขนที่ดูมีความเป็นธรรมชาติ ตรงช่วงหัวคิ้วนะคะ ใช้สีอ่อนเลย เดี๋ยวพี่จะใช้เป็นเนื้อครีมตัวนี้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม อย่างที่บอกคือ texture ตัวนี้เขาจะมีความเป็นเนื้อ creamy นะคะ ตรงไหนที่ขนบางหรือว่าขาดเส้นขนไปตัวนี้ก็คือจะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลย สวยงามเห็นไหม ตรงนี้ที่ขนเข้มๆเนี่ยเราจะคลายเส้นขนนะคะ ให้เขาเรียงตัวกันสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค
คือเรียกได้ว่าพี่เขาเนี่ยจับมือเราทำเลย ออกไปปุ๊บเนี่ยวาดเป็นแน่นอนทุกคน ถ้าเกิดว่าคิ้วเราสวยเนี่ยหน้าเราก็จะสวย เรื่องของคิ้วสวยเป๊ะเนี่ยต้อง ANASTASIA จริงๆค่ะ มากี่ครั้งก็คือไม่เคยผิดหวังเลยทุกคน
สุดท้ายแล้วก็คือจะขอวัดความหนาของคิ้วเพื่อความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
วัดความหนาไว้เพื่ออะไร
เพื่อที่จะลง record นะคะ ก็คือไม่ว่าจะใครทำเนี่ยเรื่องของรูปทรงความหนาความยาวก็จะมีบันทึกในประวัติอยู่แล้วนะคะ
ละเอียดมากเลยทุกคน
ใช่ เป็นไงบ้างคะน้องเมล ตอนนี้สองข้างดูใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ได้ทั้งเทคนิคแล้วก็ได้คิ้วเป๊ะๆกลับบ้าน เรื่องคิ้วเนี่ยต้อง ANASTASIA จริงๆค่ะทุกคน สาวๆชาว Wongnai Beauty ที่อยากตามมาทำสวยนะคะ ก็สามารถจองคิวได้เลยที่ ANASTASIA MIARAY ทุกสาขานะคะ เขาเปลี่ยนแต่ชื่อแต่ว่าคุณภาพเนี่ยดีกว่าเดิมอีกทุกคน ก็อย่าลืมจองคิวเข้ามานะคะ แล้วก็มารอติดตามว่าใน EP หน้าเนี่ยเราจะพาไปทำสวยที่ไหนค่ะ